สวัสดีครับ เล่าปัญหากันเออเคยเกือบมีปัญหากับคนจีน เอ่อ ข้างห้องผมอ่ะ เอ่อข้างฝั่งขวากับฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายจะเป็นของเป็นห้องอินเดียฝั่งอินเดียนี่ผมไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ฝั่งคนจีนนี่ คือเขาชอบเอาเสื้อผ้าที่เขาใส่แล้ว มาไว้ตรงราวราวผ้าผมแล้ว ราวผ้าผมอ่ะ ผมผมซื้อมานะผมซื้อผมก็ซื้อไว้หน้าห้องเนี้ยเออเวลาเรา ตากผงตากผ้าอะไรเราก็ตากอืม ตากไว้แล้วคนจีนเขาก็เหมือนใส่เสื้อผ้าแล้วแล้วก็มา มาแขวนไว้ในเสื้อผ้าผมแล้วก็ใช้ไม้แขวนเสื้อผมอะไรผม แรกๆผมก็ไม่ได้ว่านะผมก็เลยเอาเสื้อผ้าเขาอะไปไว้หน้าห้องอืม มาไว้หน้าห้องปุ๊บ พอวันหนึ่งวันสองวันสามปุ๊บเขาก็เริ่มอ่ะรองเท้ามาถอดหน้าห้องผม ถอดหน้าห้องผมแล้วก็เริ่มมีคนเยอะขึ้น จากแค่ประมาณสองสามคนมันก็เริ่มมาเป็น หกคนประมาณหกคนเจ็ดคนนี่นะครับ มันไม่ได้มีปัญหาแค่ห้องผมห้องเดียวคือ ประมาณชั้นสองชั้นสามเขาก็มีปัญหาเหมือนกันเขาก็มีคนจีนที่มาเช่าหออยู่เหมือนกัน หลังจากนั้นมาผมก็ไม่ไม่ได้อะไรนะครับอืมผมก็เลยเอารองเท้าเขาอะไปไว้หน้าห้องเขา แล้วก็เอาเสื้อผ้าที่เขาใส่ใส่แล้วอะเราก็ไปไว้หน้าห้องเขาเหมือนกัน แรกๆ ก็วันสองวันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอืมพอหลังจากนั้นเขาก็เลยมาไว้เหมือนเดิม เอามาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ ผมก็เลยแจ้งเจ้าของหอไปว่า เอ่อช่วยบอกเขาหน่อยครับว่า ให้เอาเสื้อผ้าหรืออะไรอะไป ไว้หน้าห้องเจ้าของได้ไหมอะไรได้ไหมเพราะว่ามันมันคนละส่วนกันอืมมันก็แบบว่า ความส่วนตัวอย่างเวลาแบบผมซักผ้าผมจะตากผ้าเงี้ยผมก็ตากอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาตากร่วมอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมครับอืมเราไม่รู้จักกันอย่างงี้ อืมแล้วก็แล้วหลังประมาณนั้นปุ๊บคนจีนแกก็เหมือนได้รู้ที่เจ้าของห้องแกแกบอกไปแกให้ล่ามไปบอกอะไรเงี้ย แกก็ ผมก็ไม่รู้ไงคนจีนแกก็เป็นคนเสียงดังอยู่แล้วคราวนี้แกก็เสียงดัง ทั้งคืนเลย <laughs> ผมก็แบบ ไม่ได้นอนเลยอืม ไม่ได้นอนแล้วก็ มันก็เลยแบบเกือบเกือบมีปัญหากับเขาผมก็เลยแบบว่า ผมก็เลยแบบแกก็เลยฉุน ผมก็เลยฉุนผมก็เลยเอารองเท้าไปไว้หน้าห้องแกเอาเสื้อผ้าไว้ห้องแก แกก็มาพาดเหมือนเดิมพาดพาดจากที่พาดน้อยๆคราวนี้พาดเยอะกว่าเดิมคราวนี้ผมก็เลย เตะรองเท้าเขาไปหน้าห้องหมดเลยรองเท้าเขากระจายหมดเลย แล้วก็เสื้อผ้าเขาก็เตรียมมาแขวนหน้าห้องผม คือมันเป็นราวที่ผมซื้ออ่ะเออ ราวที่ผมซื้อมันเป็นความ ความเออของส่วนตัวของผมอ่ะ มาพาดมาพาดผมก็เลย ไว้ตรงพื้นตรงหน้าห้องแกเลย อืม พอไว้ปุ๊บหลังจากนั้นผมก็เลยแบบจะมีปัญหาก็เลยแบบจะไปคุยจะเดินไปคุย แต่ก็เจ้าของหอเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเคลียร์ให้อืม เราจะได้กลิ่นทั้งอะไรทั้งกลิ่นบุหรี่แล้วก็ ก้อนบุหรี่อย่างเงี้ยที่แบบว่าเขา เอาทิ้งไว้ตามเขาสูบเขาสูบหน้าห้องแล้วเขาก็ทิ้งแล้วมันก็มาตกอยู่หน้าห้องแถวหน้าห้องผมมั่งอะไรมั่งอย่างงี้ มันก็เลยแบบ เกือบจะได้มีเรื่องกันอย่างนี้แต่ดีที่แบบว่า ฝั่งนั้นเขาก็เลยแบบ เขาก็น่าจะรู้ว่าเขาไม่อยากมีปัญหาเขาก็เลย เริ่มทำตามที่เจ้าของหอบอก แต่ก็ก็เกิดมีเรื่องเหมือนกัน